สำรวจกันใหญ่เลยเอาสำรวจกันใหญ่เลย ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับขอบคุณ เอฟ ซี แม่เกียง ที่ส่งที่นอนให้มาให้หนูหนู เอาเอาเอาจะแกะแล้วเหรอลูกจะแกะแล้วเหรอ ฮะ สำรวจกันใหญ่แล้วสำรวจกันใหญ่เลย สำรวจกันใหญ่เลย พี่เสือก็นอนดูพี่เสือก็นอนดู เสือนอนดูเอาเอาเอาดูดิดูดิมีอะไรข้างในนะดูสิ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  ดูหน่อยด้วยอ่ะเปิดดูเข้าไปดูเปิดช่วยกันเปิดเลยแล้วลูก เปิดตรงไหนได้เปิดตรงไหนได้หาหาดูหาดูหาดูเร็ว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  หาดูเร็วหาดูที่เปิดไหม ดูก่อนดูก่อนดูก่อนเออเออหนูหนู ครับ อ่าหนูเปิดได้ไหม โอ้หนูเปิดได้ไหมครับ หาที่ดูสิหาดูสิไปเร็วหาดูสิหาหาดูหาดูโอ้ย เร็วเร็วหาหาดูกันเร็วหาดูกันเร็ว อย่ามัวแต่เล่นกันเลยเปิดดูว่าเป็นยังไงข้างในอ่ะ หนูต้องขอขอขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แม่เกียงนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ใจดีส่งที่นอนมาให้หนูหนูนะลูก เปิดดูซิเอาเปิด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 ดูซิได้ไหม ได้ไหมได้ไหมครับหาดูหาดู เอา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 หาดูดีๆหาดูดีๆ หาดูดีๆเปิดได้ไหมขึ้นไปดูสิ เดี๋ยวพ่อเปิดให้เนาะ เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อเปิดให้เอ้าหาดูหาดู มัวแต่เล่นกันอยู่นั่นแหละ แต่เล่นกันอยู่นั่นแหละ แต่เล่นกันอยู่นั่นแหละเอาแต่เล่นกันอยู่นั่นแหละ มันแต่เล่นกันอยู่นั่นแหละไม่เปิดเจอด้วยเอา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 เล่นกันเล่นกันอยู่นั่นแหละ ดีใจดีใจดีใจเอาเอาดีใจเอาดีใจดีใจเอา โอ้แม่มานอนก่อนแล้วลูกมันเล่นเอาลูกมันมุด ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับคุณเอกสิทธิ์นะครับขอบคุณมากนะครับ ส่งที่นอนนุ่มๆมาให้หนู ขอบคุณ เอฟ ซี คุณเอกสิทธิ์ด้วยนะครับ ที่กรุณาเด็กๆนะครับ นี่มันทำอะไรกันเนี่ย มันดันมุดเข้าไปข้างในเนี่ยเอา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 แอบแอบแอบโอ้โอ้โอ้แอบมุดข้างล่างตัว เขาให้นอนข้างบนลูกเขาให้นอนข้างบนเขาให้นอนข้างบนไม่ไปมุดอยู่ข้างล่าง อะไรเนี่ย เอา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  เอาเอามาม่าไปดูสิมาม่าไปดูสิ เอาเอาตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างเอาเอาเอา เอาเอาเอาอยู่ข้างล่างก็มีเอา เอาเข้าไปเข้าไปเข้าไปนอนด้วยกันอ่ะนอนด้วยกันนอนด้วยกัน ขอบคุณนะครับขอบคุณเอกสิทธิ์นะครับ ที่ส่งที่นอนมาให้หนูหนู ขอบคุณมากๆเลย เอาเอาเอามันมุดข้างล่างมันมุดข้างล่างไว้ นอนลงลูกนอนลงนอนลงมาม่านอนลงมาม่านอนลงมาม่านอนลงเร็ว มาม่า มาม่านอนลงครับ เออมาม่านอนลงเหรอ อันอันนึงมันนุ่มอันนึงมันไม่นุ่มอะ ชมพู่เอาเอาเอาชมพู่ ชมพู่มันชอบแอบ อืมน่ะเอาเอา เอางูจัดการจัดการไปไหนล่ะไปไหนล่ะ แอบมันชอบไปแอบเนอะเอาเอา เอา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 เล่นกันใหญ่เลยชอบกันใหญ่เลยเอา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  เอาเอา นอนลูกนอนนอนลงนอนลงเออนอนลงแล้วนะลูก ขอบคุณอีกทีนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับคุณเอกสิทธิ์นะครับ ช่วยกรุณาส่ง ที่นอนนุ่มๆมาให้หนู อืม